อยากประสบความสำเร็จให้เลือกคบคน3ประเภทนี้ ประเภทที่1คนที่คิดบวก คิดบวกคือสามารถที่จะคิดและลงมือทำและทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ เกิดขึ้นได้จริง อะไรเราก็ทำได้ ทุกอย่างเราต้องทำได้ ประเภทที่2คนที่คิดใหญ่ คือวางเป้าหมายให้ยิ่งใหญ่ ทุกๆอย่างสามารถเกิดขึ้นได้จริง ถึงมันจะใหญ่แค่ไหน ใหญ่สูงสุดแค่ไหน เราก็ทำได้ เราสามารถไปถึงมันได้ ประเภทที่3คนที่คิดแล้วทำทันที ลงมือทำทันที ด้วยความที่เขาวางแผน ทุกๆอย่างมีการวางแผนเป็นลำดับเป็นขั้นตอน เมื่อมีการวางแผนและดำเนินการทันที มันก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นและตั้งมั่น 3ประเภทนี้นะคะ ที่คุณควรจะเลือกคบ แล้วนำพาชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จได้จริงๆ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าชอบและคิดเหมือนกันหรือเปล่า ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย